หนูชื่อเด็กหญิงเกศธิลาจำเป็นอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออลิสค่ะ อคติของหนูก็คือสติมาปัญญาเกิดค่ะ ข้อดีของหนูก็คือเก่งภาษาไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเด็กชายพระสิทธิ์ภูสิทธิชันนะครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าชื่อเล่นชื่อมิวสิกครับ อคติคือทำผิดทำใหม่ได้ครับ อ่าข้อดีคือผมชอบวิชาอ่าคณิตศาสตร์ครับก็เก่งด้านเนี้ยครับ ข้อเสียก็ ครับครับ
ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ อคติของหนูก็คือ อคติของหนูก็คือมี